สวัสดีครับพี่น้องป้องไปวันนี้พบกับช่องธเนศพาเพลิน เรามาที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับผม มาดูบรรยากาศ ขึ้นเขาลงเขานะฮะ ก็จะคดเคี้ยวนิดนึงนะครับผม โค้งอันตรายแล้วก็เบาๆนะฮะ ตามตูด แม่สรวยนะครับลำไยอบแห้งนะครับ ไปพี่น้องไป ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว โอ้โหครับเงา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  คลิปนี้ห้ามลง TikTok นะครับเดี๋ยวจะโดนบล็อกนะครับ บรรยากาศได้นะครับ
สรวยแปด
ใจไปเดี๋ยวส่องหน้าคนนะครับผมดูทางนะครับดูทาง บรรยากาศฝนใกล้ตกแล้วนะครับเส้นทางคดเคี้ยวโปรดระมัดระวังนะครับผมถ้าใครไม่เคยมานะครับ ถามชาติไหม ถามชาติไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าเอา รถคอกซิ่งนะครับคอกทึบมานะครับที่ตูดมานะครับ เบานะครับ ไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ